เริ่มต้นจากกรุงเทพมาลงที่สนามบินเกาะสมุย หรือสนามบิน Surat Thani ได้นะคะ ต่อเรือมาจากเกาะสมุย สามสิบ นาที ต่อเรือจาก Surat Thani มาถึงเกาะพะงันก็ สอง ชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมง ถ้าเฟอร์รี่ลำนั้นช้า แต่ว่าถ้ามาเรือเฟอร์รี่ที่เป็นของคัทมารันจะเร็วกว่าก็ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึงเกาะพะงันจาก Surat Thani เนาะ ภาพสวยงามจากกรุงเทพมาทางรถไฟก็ถึงสถานีพุนพินเข้าตัวเมือง Surat Thani มาลงที่อำเภอดอนสักท่าเรือเฟอร์รี่ของอำเภอดอนสักนะคะ มาสะดวกง่ายดายมากมายนะคะ ถ้าจากถนนข้าวสารจองตั๋วจากลมพญาที่ถนนข้าวสารรามบุตรี มีสำนักงานอยู่ที่ตรงนั้นนะคะ มาถึงเกาะพะงันมี สามสี่ เที่ยว เที่ยวเช้า หกโมงเช้า เที่ยวกลางคืน สี่ทุ่มนะคะ ออกจากตัวหน้าวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ ถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร แล้วก็มาเตรียมตัวลงดำน้ำทะเลนะคะ อย่ามาลงสระว่ายน้ำตามบังกะโลนะ มันไม่น่าเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเรามาถึงทะเลยังจะลงน้ำในรีสอร์ทก็ตลกมากเลยนะคะ ถ้ามาถึงทะเลต้องลงทะเลแล้วก็ไปดำน้ำนะคะ ถ้ามีโอกาสไม่ดำน้ำลึกก็เป็นน้ำทางดำน้ำทางเลือกเนาะ ไป snorkeling ไปดูปลา ไปทักทายกับเต่าและไปหาความสดชื่นตามภูเขา น้ำตก ริมหาด หาดในทะเลที่เกาะพะงันนี้มีมากมายนะคะ แต่ถ้าอยากจะเที่ยวอย่างเกาะใกล้ๆ ถ้าไปวันเดียว one day trip ก็ไปที่หมู่เกาะอ่างทอง ไปเกาะเต่า ไปเกาะสมุย แล้วย้อนกลับมาพักเกาะพะงันเหมือนเดิม หรือจะย้ายที่พักไปนอนเกาะเต่า ขากลับก็ม้วนเสื่อกลับไปทางชุมพรก็ได้โดยลมพญาแล้วไปลงกลับบ้านเราที่กรุงเทพที่บางลำพูถนนข้าวสารนะคะ รถของลมพญาไปปล่อยแถวนั้น แล้วถ้าไปทางบขสก็ลงที่หมอชิดหรือลงที่ขนส่งสายใต้ได้สบายๆนะคะ เราสามารถกลับไปโดยทางรถไฟก็ได้ด้วย แล้วก็ถ้าขึ้นเครื่องที่สมุยก็อย่างไวเลยนะคะ ออกจากเกาะพะงัน สามสิบ นาที ต่อรถตู้อีก สิบห้า นาที ไปคอยขึ้นเครื่องเช็คอิน ถ้าไปเที่ยวเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าหน่อยนะคะ ถ้าไปเที่ยวสายบ่ายก็ขึ้นเรือที่หน้าท่าท้องศาลาประมาณ สิบโมงนะคะ เครื่องออกบ่ายสองโมงถึงกรุงเทพบ่ายสามโมง อุ้ยสบายสบายนะคะ แล้วช่วงนี้รถไฟชานเมือง เอ่อไปทั่วจนถึง airport ต่อกันนะคะ แล้วเราก็สามารถมีรถเป็น Airport Link สะดวกสะดวกมากมายไปไหนก็ได้ ถ้าบ้านเราอยู่ในกรุงเทพถ้าไปต่างจังหวัดก็ต่อขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิหรือ สนามบินดอนเมืองได้เลยนะคะ มาง่ายไปง่าย แล้วต่อไปนี้ก็จะง่ายง่ายยิ่งกว่าเดิมเข้าไปอีกนะคะ ถ้ามีรถไฟสวนทางเป็นรถไฟทางด่วน จากกรุงเทพมา Surat Thani และเรากำลังจะมีทางด่วนสองรางคู่นะคะ ประเภทสวนไม่ต้องคอยกันที่สถานีแห่งใดเลย กำลังสร้างทางตอนนี้เส้นทางหนึ่งเกิดขึ้นแล้วที่จากชุมพรมา Surat Thani นะคะหนึ่งร้อยกว่ากิโล แล้วออกจากกรุงเทพมาก็เริ่มเกลี่ยเกลี่ยกันมาเรื่อยๆ จนจะไปถึงที่สตูลนู่นเลยนะคะ จาก Surat Thani จากนครศรีธรรมราชไปเนาะ แล้วอีกเส้นทางที่ทำใหม่แล้วก็กำลังจะดีมากก็คือเส้นทางของ ที่เราจะไปเชื่อมต่อกับมาเลเซียเส้นนี้แหละที่มีสองรางคู่เนี่ยค่ะ รอกันอีกไม่นาน แต่อายุของเราเนี่ย รอกันมาตั้งแต่อายุเรายังเพิ่งเกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะ จนถึงป่านนี้เพิ่งจะได้ยินว่ามีรถราง สำหรับรถไฟฟ้าเส้นทางแปดสาย แปดสีในกรุงเทพมหานครกำลังสร้างเกือบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรื่องความสนใจในการคมนาคมของบ้านเราออกมาจากนามเป็นรูปขึ้นมาแล้วนะคะ เป็น เรื่องดีที่การทางทางด่วนที่พิเศษหรือกระทรวงคมนาคมจัดการการไปมาให้เราได้อย่างสะดวกปลอดภัยนะคะ ทุกคนคะขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นเพื่อนเป็นมิตรและเป็นผู้ติดตามกันอย่าลืมนะคะ ดูตามเส้นทางไลน์แล้วมาหากันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่